ในสังคมนี้ก็มีคนจำนวนมากเลย ที่คนอื่นบอกว่าเขาเป็นคนไม่ฉลาด หรือพูดตรงๆก็คือถึงขั้นบอกว่าเขาโง่เลย แต่ในที่สุดเขาประสบความสำเร็จในชีวิตได้ มีให้เห็นเยอะไปหมดเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ บางคนสมัยเรียนเนี่ยเพื่อนตาหน้าว่าโง่เลย แล้วตกหลายวิชา นั่งหลังห้องไม่เคยตั้งใจเรียน เรียนซ่อมแล้วซ่อมอีกใช้เวลาจบเนี่ยนานกว่าเวลาปกติของการศึกษาอีก แต่สุดท้ายประสบความสำเร็จได้ มันมีเหตุผลหลายๆเหตุผล โง่ให้เป็นแล้วทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ยมีการโง่อยู่5โง่ด้วยกันเดี๋ยวเราจะนิยามความโง่ของเราเปลี่ยนไปหลังจากฟังคลิปนี้จบ ข้อที่1นะครับโง่เพื่อไม่แสดงตนอวดฉลาดไปซะทุกเรื่อง นั่นหมายถึงว่าบางคนนี้จะแสดงตนฉลาดทุกเรื่องเลย แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์คนหนึ่งมันจะฉลาดไปสักทั้งหมด จึงมีบางเรื่องที่เราต้องยอมรับตรงๆว่าเราโง่เรื่องนี้เว้ยเราจึงมีจุดเริ่มต้นในการไปหาความรู้ที่จริง ไม่ใช่รู้ไม่จริงแล้วคิดว่าเราฉลาด เราไม่รู้เราก็บอกว่าเรารู้เนี่ยเท่ากับเราปิดกั้นตัวเองละนี่คือข้อเสียเปรียบของคนที่อวดฉลาดไปซะทุกเรื่อง นี่แหละเป็นด่านสำคัญที่ทำให้เราถ้ามีโง่เรื่องนี้เนี่ยชีวิตเราไปต่อได้ดีขึ้น ข้อที่2โง่เพื่อที่จะตั้งใจเรียนรู้ นั่นหมายถึงว่าเราตั้งเป้าเลยว่าเป็นคนที่ยืดหยุ่นในการเรียนรู้ทุกๆวัย คือทุกๆช่วงอายุของเราเนี่ยเราก็ยังเป็นคนใฝ่รู้อยู่ การเป็นคนใฝ่รู้เนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าเรื่องนี้แม้เรารู้แล้ว แต่เราอาจจะรู้ไม่ลึกพอ หรือสิ่งที่เรารู้มามันอาจจะมีการเปลี่ยนไปละ มันใช้ไม่ได้ผลในโลกยุคปัจจุบันละ เราก็ต้องบอกตัวเองเลยว่าเฮ้ยตั้งเป้าไปเรียนรู้ใหม่เว้ยแต่ถ้าเราบอกโห เรานี่รู้ทุกเรื่องไม่ต้องมาสอนละไม่ต้องไปฟังใครละไม่ต้องอ่านอะไรละสิ่งที่เรามีอยู่มันมีวันหมดอายุได้ ดังนั้นความโง่เรื่องนี้โง่เพื่อตั้งใจจะเรียนรู้ทำให้เรามีอินพุตใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีอินพุตใหม่และใช้การได้เราก็จะส่งเอาต์พุตออกไปทำให้เราชนะการแข่งขันและเป็นประโยชน์กับผู้อื่นได้อย่างต่อเนื่องและการโง่ข้อนี้แหละที่เราจะเห็นว่ามีหลายคนที่ประสบความสำเร็จแล้วแต่ยังเป็นนักเรียนนักปฏิบัติอยู่ตลอดเวลายังคงอ่านหนังสือยังคงเข้าคอร์สสัมมนาแต่ละสัมมนาที่จัดอยู่เป็นประจำข้อที่3นะครับโง่เพื่อให้คนอื่นมีตัวตน ข้อนี้สำคัญมากบางคนอวดฉลาดทุกเรื่องเลยจนคนที่อยู่รอบข้างตัวเล็กไปหมดขาดพลังทำให้เราขาดทีมเวิร์กที่ดีและที่สำคัญนะเราต้องโง่เพื่อให้เจ้านายเรามีตัวตนด้วยบางคนแสดงความฉลาดเกินตัวหักหน้าเจ้านายต่อหน้าสาธารณะเนี่ยอันนี้ก็มีผลต่อความก้าวหน้าในอาชีพการงานของเราบางครั้งเราคิดว่าเราต้องการผลจากการแสดงว่าเรารอบรู้ทุกเรื่องเราฉลาดไปทุกเรื่องแต่ในขณะเดียวกันผลลัพธ์ที่ใหญ่กว่านั้นก็คือความสำเร็จของทีมมันจะเสียไป เราจึงจำเป็นต้องโง่ในบางครั้งเพื่อให้คนอื่นเนี่ยเขามีตัวตน เขาจะได้มีพลังมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบ รู้สึกว่าเขายังคงทำอะไรได้อยู่ มีความมั่นใจในตัวเอง และกลับมาสู่เกมใหม่ได้ นี่แหละคือสิ่งสำคัญที่ข้อนี้จะให้แต่ก่อนที่จะกลับไปฟังคลิปกันนะครับ ผมมีความตั้งใจที่จะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่าเพราะธุรกิจไม่มีคำว่า one man show จากการที่ผมมีประสบการณ์ตั้งแต่การเป็นลูกจ้างและเป็นผู้ประกอบการที่สามารถนำพาบริษัทไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยผมรู้เลยว่าการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไม่ได้มาจากเราคนเดียว องค์ประกอบสำคัญมากๆก็คือเรื่องของคนทั้งหมดนี้ได้ถูกถอดบทเรียนไว้ 50 บทเรียน เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้และใช้มา 50 กว่าปีจนชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับสนนราคาหนังสือเล่มนี้แค่ 285 บาทนะ50 บทเรียนเฉลี่ยบทเรียนหนึ่งประมาณ 5 บาทกว่าๆแล้วผมมั่นใจว่า 5 บาทกว่าๆนี้ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดของทุกๆ คนอย่างแน่นอน และถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง สามารถกดเพื่อเข้ามาสั่งซื้อได้เลย ข้อที่4นะครับโง่เพื่อหาตัวช่วย หมายถึงว่าในชีวิตเราไม่มีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่เราฉายเดี่ยวได้ เราจึงต้องมีตัวช่วย แต่ถ้าเราโง่ไม่เป็นเรื่องนี้นะเราบอกว่าทุกเรื่องเราจะศึกษาด้วยตัวเอง เราจะทำด้วยตัวเอง ถ้าอยู่ในบริษัทการตลาดการขายเราก็จะศึกษาเอง บัญชีการเงินเราก็จะศึกษาเอง operation ทั้งหมดเราก็จะศึกษาเอง คือขอฉลาดอยู่คนเดียวเลย แต่ไม่เคยคิดที่จะไว้วางใจคนอื่น ไม่เคยคิดที่จะหาตัวช่วยเพื่อทำให้เรามีเครื่องทุ่นแรง ความฉลาดแบบนี้ก็ทำร้ายเรา ดังนั้นจึงจำเป็นต้องโง่เพื่อเราหาตัวช่วย เราจะได้ทวีพลังกันไปสู่การบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าทำคนเดียว ข้อสุดท้ายข้อที่5นะครับโง่เพื่อลดอีโก้อีโก้นี้มันเป็นศัตรูตัวฉกาจของตัวเราเลยนะ แล้วมนุษย์ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ตัวว่าเรามีอีโก้อยู่ ไม่ว่าใครพูดอะไรเราบอกรู้แล้วรู้แล้วเราฉลาดไปหมด เรายึดความเห็นตัวเองเป็นใหญ่ความเห็นคนอื่นไร้ราคา ทีนี้การที่เราตั้งสติว่าเฮ้ยรับฟังคนอื่นบ้างดีกว่า บางทีไอ้ยึดมั่นถือมั่นของเรา มันอาจจะไม่ได้ผลในปัจจุบันละเราก็ดูผลลัพธ์ทุกวันนี้สิผลลัพธ์ที่เรามีอีโก้ติดตัวเราสร้างผลลัพธ์ได้ระดับไหน ถ้าเราลดอีโก้ด้วยการทำเป็นโง่บ้างนะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ รับฟังคนอื่น รับฟังไอเดียใหม่ๆ บางทีมันอาจจะทำให้ชีวิตเราก้าวหน้ากว่าเดิม หลังจากฟัง 5 ข้อนี้แล้วนะครับเราจะรู้เลยว่าบางทีการฉลาดไปสักทุกเรื่องทุกที่ทุกเวลากับทุกคนก็ไม่เป็นผลดีกับชีวิต มันเป็นเรื่องดาบสองคม การโง่ให้เป็นในการอยู่กับผู้คนในการใช้ชีวิต มันก็จะเปิดมุมมองทำให้เราเป็นคนที่ฉลาดขึ้นกว่าเดิม และสามารถสร้างความสำเร็จร่วมกับผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น